ขับรถด้วยความไม่ประมาทลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะคะ
สวัสดีครับ ตั้ม F4 ครับ ตอนนี้กำลังขับรถไปทำงานครับ วันนี้มีถ่ายมิวสิกวิดีโอครับ ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพเบื้องหลังไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับ คนที่รักทุกท่าน พบกันในรายการอีกเช่นเคยนะครับ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้สำหรับวันนี้เราได้นำเพลง
ติดตามว่าคุณคือใคร
มาเป็นเพื่อนกัน
ฉันสงสัย ไม่รู้ทำไมจึงติดใจเสียงคุณถามใจตัวเองว่าทำไม ต้องคลั่งไคล้เพียงแต่คุณต้องติดตามคุณเรื่อยมา เปิดเพลงถูกใจคุณฟัง ทุกๆครั้ง ชื่อเสียงคุณดังกระชอนไปแสนไกล ฉันเองเวลาเปิดฟังคุณ ไม่เคยหมุนไปคลื่นใด ไม่อยากฟังใครเท่าคุณ
น่ารักอ่ะ
อยากจะเห็นตัวจริงๆ คงนิ่งดังวาจา อยากมองตาเวลาที่คุยกับฉัน แต่คุณนั้นคงมีเพียง เสียงมาคุยกันฝากมาในรายการทุกวันจากใจ
น่ารักอ่ะ
แล้วก็เอมี่เสร็จก็มาแป้งต่อ
เอาไปเผาเอาไปเผา ทิ้งลงทะเล ต่อต้านต่อต้านยาเสพติด เด็กที่ติดต้องเสียเด็ก รู้เท่าไม่ถึงตกเป็นเหยื่อไม่หายอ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 ายเขาไปทั่วเพื่อหลีกหลบตัวพากันวิ่งออกนอน
ช่วงนี้ชมละครชุดใหม่เรื่องปลายฝนต้นหนาว จบแล้วชมข่าวเด็ดเจ็ดสีและกอล์ฟทิพย์ค่ะ